ศาลปกครองยังเห็นว่าการกระทำของทางกระทรวงการคลังและกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายและเมื่อข้อเท็จจริงไม่ปรากฏว่ามีเจตนากลั่นแกล้งให้อดีตนายกต้องรับผิดจึงไม่เป็นการกระทำละเมิดที่สองหน่วยงานต้องรับผิดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่นางสาวยิ่งลักษณ์
ครับ
นะฮะแต่การดำเนินโครงการรับจำนำข้าวนะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ในฐานะรัฐมนตรีและประธานกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติต้องดำเนินการมติต้องทำตามมติของคณะรัฐมนตรีและเป็นไปตามนโยบายที่รัฐแถลงต่อรัฐสภาลำพังอดีตนายกนั้นไม่มีอำนาจยับยั้งโครงการรับจำนำข้าวได้และเมื่ออำนาจนะครับที่มีเพียงแค่ในการกำกับดูแลนโยบายเนี่ยโดยทั่วไปในระดับมหภาคของโครงการมิได้มีอำนาจในการทำสัญญาซื้อข้าวแบบ
อืม
จี ทู จี ไม่อาจรับรู้รับทราบข้อมูลและการปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งให้ทราบนะเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับของผู้กระทำความผิดในระดับปฏิบัติและเมื่อนะครับมีการทุจริตแล้วนางสาวยิ่งลักษณ์ก็แต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงมีการใช้มาตรมาตรการทางอาญานะครับกับผู้ทุจริตหรือผู้กระทำความผิดควบคู่ไปกับการใช้มาตรการทางการปกครองตัดสิทธิ์ผู้สวมสิทธิ์เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวจึงถือได้ว่าอดีตนายกมิได้เพิกเฉยละเลยแต่ได้ใช้ความระมัดระวังตามสมควรแก่วิสัยและพฤติการเพื่อป้องกันยับยั้งนะครับไม่ให้เกิดความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวแล้วนะฮะ
และกรณีที่ทางสตงและปปชทำหนังสือถึงรัฐบาลก็เป็นเพียงแค่ข้อเสนอแนะให้รัฐบาลพิจารณาสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไปไม่ใช่เป็นคำสั่งทางปกครองที่อดีตนายกต้องปฏิบัติตามจึงไม่อาจรับฟังได้ว่าคุณยิ่งลักษณ์นั้นละเว้นเพิกเฉยละเลยหรือว่าไม่ติดตามสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานผลการตรวจสอบก็ต้องบอกว่าคดีนี้เนี่ยยังไม่จบนะเพราะว่า
อืม
เหลืออีกศาลหนึ่งใช่ไหมครับ
เป็นเพียงแค่ ก็คือศาลปกครองสูงสุดแต่ว่าต้องย้ำว่า
นะฮะ
ถ้าย้อนกลับไปที่ในคำสั่งศาลฎีกาเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์ ไม่ได้โกงจำนำข้าวนะต้องย้ำนะคือสลิ่มชอบคิดว่านี่ไงยิ่งลักษณ์โกงจำนำข้าวเลยหนี
อ่ะ ไม่ไม่ไม่ในศาลฎีกาของอ่าคดีแผนกของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแค่บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ปล่อยปละละเลยให้
มีการ
บรรดาคนในระดับปฏิบัติการเนี่ยไปทุจริต
อ่าก็เลยเป็น
อ่าแต่ไอ้คำสั่งการปกครองเนี่ยมันมาอีกอันหนึ่งนะเพื่อที่จะให้คุณยิ่งยึดทรัพย์คุณยิ่งลักษณ์เพื่อไปชดใช้ค่าเสียหายซึ่งศาลปกครองณวันนี้ชี้ว่าก็เขาไม่ได้เขาไม่ได้
อืม ใช่
ศาลปกครองมองว่าไม่ได้ปล่อยปละละเลยด้วยแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ที่มีส่วนโดยตรงที่นำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันผู้ง่ายคือไม่ได้ทุจริต
เออ ก็อย่า
และไม่ได้เงินตรงนั้นมาโดยไม่ชอบ
อืม
แล้วไปยึดของเขาได้ยังไง
ก็คืออย่าลืมว่าตอนนั้นเนี่ยพอมีคำสั่งมีคำพิพากษาศาลฎีกาออกมาคุณวิษณุเองใช่ไหมเป็นคนกดดันไปยังกระทรวงการคลัง
อืม ใช่ฮะ
ให้เดินหน้าออกคำสั่งทางปกครองเพื่อที่จะยึดทรัพย์คุณยิ่งลักษณ์แล้วก็ไปยึดบุ้งยึดบ้านเขาใช่ไหมแล้วบอกว่าถ้าจะอยู่บ้านต่อก็ต้องจ่ายค่าเช่าและจนวันนี้ก็มีการพบว่า
อืม อืม
ขายทอดทรัพย์สินคุณยิ่งลักษณ์ไปแล้วกว่าร้อยล้านบาท
ร้อยล้านบาทนะฮะ
อืม
ยังไม่จบแค่นั้น
อ่า
ที่บอกต่อเมื่อวานที่อ่านข่าวคือ ไม่รู้ว่าขายไปหรือยังแต่ก็ยังไม่คืนนะเพราะว่าคดียังไม่ที่ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดเกิดเดี๋ยว
ยังไม่ถึงที่สิ้นสุดแต่หยุดไว้ก่อนอ่า
ไม่พูดต่อกว่านั้นพูดต่อที่มันเป็นสัญญาณที่ไม่น่าพูดเผื่อว่าผิดก็จะได้ยึดต่ออีก
อืม
อ้าว
เอ้า
จำได้เมื่อวานเราอ่านข่าวไงที่บอกว่าเนี่ยก็พูดง่ายๆคือตอนเนี้ยคือหนึ่งเขาหลุดแล้วนะอันเนี้ยแต่สองคือบอกว่าต่อให้หลุดอันเนี้ยยังเหลือคดีใหญ่ฉะนั้นต้องยังต้องเก็บไว้ก่อน
อ่าอ่าใช่ใช่ อืม
เออ
เห็นว่าคือความพยายามยังมี
อืม
อืม
นะครับโดยกฎโดยเกณฑ์ที่พยายามผลักดันกันมาเนี่ยยังมีอยู่ซึ่งเดี๋ยวพอสุดท้ายเนี่ยความมันในคดีนี้มันจะกลายเป็นบทเรียนว่าคำตัดสินของสองศาลเองเนี่ย
อืม
มันในเรื่องเดียวกันมันไม่ได้ไปในทางเดียวกัน
อ่า
ถูกไหมฮะ
อ่า
อืม
ทางหนึ่งก็คือฝั่งหนึ่งเนี่ยพูดตรงๆว่าผิด ใช่ไหมผิดจนถึงต้องออกจากตำแหน่งด้วยแต่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่า
อืม อืม
ไม่ผิดเพราะไม่ได้ปล่อยปละละเลยแต่ก็จะมีความพยายามเกลี่ยว่าสองเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
อืม อ่า
ก็มันเรื่องเดียวกันแท้ๆเพียงแต่ว่าผลการลงโทษมันต่างกัน
แต่มันชัดเจนมันเรื่องเดียวกันอยู่ อ่า
ใช่ไหมคือจะเตะเขาออกจากการเมือง
อันหนึ่งยึดทรัพย์อีกอันหนึ่งคือให้ออกจากการเมืองและตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ใช่ แต่ไอ้การยึดทรัพย์เนี่ยความซับซ้อนมันอยู่ตรงนี้การยึดทรัพย์เนี่ยที่อธิบายเนี่ยมันมีสองประเด็นอยู่ในการยึดทรัพย์หนึ่งก็คือ
อืม
เขาไม่ผิดเลย ใช่ไหมฮะเขาไม่ผิดเพราะมันมัน
เขาบอกว่าหาหลักฐานไม่ได้ที่ชี้ว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยไปมีส่วนรู้เกี่ยวข้องกับทุจริต
อ่า ไม่อ่าโอเคไม่ผิดเพราะหาหลักฐานไม่ได้อะ ว่าไป
เออ
เพราะไม่มีหลักฐานไม่หาหลักฐานไม่ได้ไม่ไม่เพราะมันไม่มีหลักฐานที่จะบอก
อ่า แล้วไปยึดได้ไง
ทีนี้อันที่สองก็คือว่าที่อาจารย์วิโรจน์พูดอันนี้ชัดว่าถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้ผิดเนี่ย สองมันน่าสนใจกว่านั้นก็คือเงินที่เขามีไม่ได้มาจากการทุจริตด้วย
อืม
เออ
อืม
นึกออกไหมฮะ
ก็มันก็เป็นทรัพย์สินของเขาที่เขา
มันคือ
มีอยู่
มา
ทรัพย์สินของ
แล้ว
ตั้งแต่ทำเพราะทำธุรกิจมามาจากครอบครัวของเขา
เขาและในเมื่อ อ่า อ่าหรือในด้านกลับกันสมมติคุณไปคุณไปตัดสินแบบคดีแรกว่าผิดเนี่ย
อืม
มันไม่ได้มีหลักฐานว่าความผิดที่เขาปล่อยให้มีการทุจริตมันโยงกับความมั่งคั่งของเขานะ
ไม่แล้วที่สำคัญ
อืม
อันนี้นะมันเป็นเรื่องการตัดสินใจนึกออกว่า
ก็คือว่าไม่ไม่ ไม่และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณยิ่งลักษณ์รวยขึ้นจากการ
นั่นแหละ
จำนำข้าวเนี่ยมันเห็นได้แล้วจากกรณีที่คุณยิ่งลักษณ์ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช
อ่าฮะ
เมื่อพ้นตำแหน่งหนึ่งเดือนเมื่อพ้นตำแหน่งครบหนึ่งปี คุณไปดูตรงนั้นก็ได้ว่าตกลงคุณยิ่งลักษณ์ที่อยู่ในตำแหน่งมาตั้งแต่ปีห้าสี่จนกระทั่งปีห้าเจ็ดเนี่ยมั่งคั่งขึ้นหรือไม่แต่ว่าอยู่ดีคุณเดินหน้าไปยึดทรัพย์ สามหมื่นห้าพัน ล้านซึ่งคุณยิ่งลักษณ์อาจจะไม่ได้มีถึง สามหมื่นห้าพัน ล้านหรือเปล่านี่เราไม่ทราบแต่ว่าอยู่ดีก็ไปยึดบ้านยึดของเขาเนี่ยมันใช่หรือ
อืม